อัปเดตนิดนึง Honda Accord รอส่งมอบแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็ นี่ บอกเลยว่าสวยมาก วันนี้เรามี Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า E เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง สีขาว สวยๆเลยราคาอยู่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ตกค่างวดอยู่ ห้าพันห้าร้อยสิบ บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อยสิบ บาท โฟกัสหลุดบ้างต้องขออภัยนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ล้อแม็กนะครับ เป็น TRD ขอบ สิบห้า นะฮะ ลูกค้าเดิมแต่งสไตล์แบบ TRD นะฮะ สวยๆเลย แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าเป็นแบบ Smoke Chrome นะฮะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ไฟตัดหมอก กระจังหน้าแบบโครเมียม ก็ช่วงนี้ก็จะมีการรีรันคลิปนะครับรถที่อยู่มาประมาณ สาม อาทิตย์ขึ้นไป สี่ อาทิตย์นะครับ ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะมีการรีรันละนะครับ เพื่อให้วนกลับมาสายช้ำ ไอ้สาย สายช้ำอ่ะ สายซ้ำใหม่นะครับ ผมพูดถูกไหมเนี่ย <laughs> ตายแล้ว บ้านเป็นบ้านติดลาวอ่ะ ก็เลยออกลาวๆหน่อย สายซ้ำอ่ะ ถูกแล้วเนาะล้อก็เป็นล้อ TRD นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าติดฟิล์มดำ ภายในเป็นโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำด้วย ดำแดงเลยแหละนะครับ แต่งแบบสไตล์ วี ไอ พี นะฮะเปิดทำงานได้ดีนะครับ โฟกัสหลุดช่างมันเนาะ ให้รู้ว่ามันทำงานได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอซื้อมือถือใหม่กล้องใหม่นะ เดี๋ยวผมถ่ายให้มันดีกว่านี้นะ นี่ฮะ เบาะหนังนะครับ สีดำเดินด้ายสีแดงเป็นดำแดงนะครับ แบบทูโทน ถ้าปั๊มโลโก้ TRD เข้าไปเนี่ยก็สวยดีนะ นะครับ ดูสปอร์ตดี ลูกค้าเดิมแต่งมาให้เข้ากับตัวรถนะครับ แต่งแบบสไตล์ TRD นะฮะ ช่วงนั้น TRD จะดังมาก นี่ สวยๆเลยฮะ ช่วงนี้ก็จะออกแบบ luxury เนาะ สไตล์หรูพรีเมียมอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วแต่ยุคแต่สมัย ผ้ายางนะครับ นี่ เป็นรถมือเดียวนะครับ ประวัติดีไม่เคยชนเล่มคู่มือ นะ คู่มือการทำงานถุงลมอะไรอยู่ครบเลยนะครับ ประมาณนี้ สวยดีนะครับ สีดำติดฟิล์มดำกำลังดีเลย ตรงนี้เป็นหนังด้วย หุ้มหนังด้วยนะ เป็น soft touch อย่างดีเลย นะครับ ที่เปิดก็สวยงาม ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ดูดีมาก กระจกลื่นครับ ทำงานได้ดี สมบูรณ์ดีนะ โฟกัสหลุดช่างมันเนาะ ให้รู้ว่าทำงานได้ดี เนี่ยฮะ ดูดีครับ สะอาดสะอ้านสีดำสวยงามนะฮะ ผ้ายางอยู่ครบเลย เบาะสีดำแดงก็สวยไปอีกแบบนะครับ มันดู มันดูแบบ มันดูเท่ดีนะครับ นี่นะฮะ ดูสวยดีไปอีกแบบนึง นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมว่า ถ้ามาดูของจริงเนี่ย อาจจะชอบก็ได้นะครับ มันดูเท่ดีอ่ะ มันพูดไม่ถูกนะครับ ก็สวยไปอีกแบบ ดูสปอร์ตดีนะครับ ยังไม่พอนะ เขาแต่งไปยันเพดานนู่นเลยนะฮะ นี่ ก็ดูเนี่ยฮะ หุ้มอย่างดีเลยนะ อ่า ไม่ใช่แบบกองแกงนะ <laughs> หุ้ม ผมต้องบอกว่าหุ้มอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยฮะ ดู V- วี ไอ พี ไปอีกแบบอะนะครับ แต่เป็นแบบ วี ไอ พี แบบสปอร์ตนะครับ นี่สวยงามนะครับ อ่า มันไม่ใช่ออกแนว luxury นะครับ ออกแนวสปอร์ต นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ดูสวยดี TRD ตรงนั้น ตรงกลางเลย กับยางกู๊ดเยียร์นะฮะ สวยดี เนี่ยเขาก็เลยได้จากตรงนี้ด้วยมั้ง ผมว่าไปแต่งใส่เบาะหนัง นะ ดำแดง ทูโทนก็เข้ากันดีนะฮะ สไตล์ TRD สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างดีเลย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ Toyota Vios Vios ก็อย่างที่บอกไปยกเลิกลายผลิตแล้วนะครับสำหรับ Toyota ไม่มีการผลิตของ Vios ละ ก็จะเป็นแนว Yaris มาแทนนะครับ ก็เหมือน Vios แหละผมว่านะ นะครับ อะไรไม่ต้องพูดถึงครับ คนใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ หายห่วงได้เลย Vios ก็คือคนใช้ทั่วประเทศอ่ะ อันนี้พูดได้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็ใช้งานดีด้วย ผมก็ยังขับ Vios นะครับ อ่า Vios Gen หนึ่งเขาก็ยังขับกันนะครับ เห็นอยู่นะ เยอะด้วยนะครับ อ่า พร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ สวยๆเลย พร้อมไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกนะ นี่ เซ็นเซอร์หลังอีกสองจุดนะครับ ขาวสวยสะอาดสะอ้านนะครับ ดูงามตา ติดฟิล์มดำกำลังดี เฟิร์มนะครับ ใช้งานดีนะถึกทนทนไม้ทนมือ นะครับขับประหยัดก็ประหยัดนะ แต่ผมจะเป็นคนชอบชอบขับรถเร็ว มันอาจจะนิดนึงนะครับ อ่า เหยียบก็มานะพันห้าด้วย ตัวนี้ตัวแรงครับ เกรดรุ่นตัว E นะครับ ไฟท้ายสวยๆเลย นะฮะ สวยไหม ลงตัวครับ พร้อมสปอยเลอร์นะฮะ สวยงาม ถ้าไม่ใส่นี่ผมว่าอาจจะไม่สวยนะ พอใส่ปุ๊บเนี่ย โอ้โห ดูสวยขึ้นเยอะเลย นะ มันเข้ากับชุดสเกิร์ตนะครับ ลงตัวมากๆ โฟกัสหลุดนิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยกันด้วย นี่ฮะ สวยดี สวยมากด้วยนะครับ ลองพิจารณาดูนะ สนใจยังไงเสาร์อาทิตย์นี้เข้ามาดูรถได้ โอนจองได้นะครับ ดูรถไม่ถูกใจ เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่าน คืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ ล้อสวยงามนะครับ สวยดีนะครับนี่ ยังน่าขับอยู่นะครับ น่าใช้อยู่เหมือนกัน ยาริส เอทีฟ แต่ดูไปดูมาก็เหมือน Vios นะ แต่เขาใช้ชื่อยาริส เอทีฟ คือฟังก์ชันออปชันเยอะมากนะครับ ราคาเริ่มต้น ห้าสามเก้า นะครับ ไปจนถึง หกแปดเก้า ประมาณนั้นแหละนะฮะ กระจกทำงานได้ดีนะครับ สมบูรณ์ อันนั้นคือราคาป้ายแดงนะครับ นี่ฮะ เบาะดูสวยงามนะ ถ้าดูจากข้างหลังนี่ก็สวยดีไปอีกแบบนะฮะ สวยงามไม่จืดนะครับ นี่ฮะ ดำแดงดูเท่ดูสวยดี สวยไปอีกแบบครับ สวยสปอร์ต นี่ สวยงาม แล้วที่สำคัญดูดีมากๆนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ นี่ ยอดผมได้แค่ลำโพงคู่หน้า แต่อันนี้มีคู่หลังด้วยเห็นไหม อ่า เกรดรุ่นตัว E นะ เขาให้มาดีมากนะครับ แล้วก็หุ้มหนังดูดูดีครับ ดูดีมากนะครับ อ่า อย่างที่บอกไปเนาะ ไม่ได้กองแก๊งนะครับ บางคันเนี่ยผมเห็นหุ้มมันมันมันไม่ไม่สวย แล้วก็บอกว่าไม่สวยแต่คันนี้สวยงามนะ นี่ครับ มีที่วางแก้วน้ำสำหรับคนนั่งกลางหรือนั่งหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ ฝาถังน้ำมันก็สวยงามนะฮะ นี่สะอาดสะอ้านดูดี บางคันก็สกปรก <laughs> แต่คันนี้ดูดีมากนะครับ เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะฮะ สวยงาม ถ้าเห็นรถอย่างนี้มานะครับ รถเปิดไฟฉุกเฉินขอทางนะ เปิดไซเรนมารีบแอบซ้ายทันทีนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ สังคมจะได้น่าอยู่นะครับ ผมนี่ประจำนะครับ รีบแอบซ้ายให้เลย นะฮะ ตัวน็อตก็สวยงามนะครับ นี่ห้องสัมภาระก็ดูดีครับสะอาดสะอ้านกว้างนะครับในระดับหนึ่ง นะขนของได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขนอะไรหรอก <laughs> ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ค่อยขนอะไรเลยนะแต่ถามว่าขนได้ไหมขนได้นะครับ ไฟติดนะครับเหมือนรถกระบะนะ ย้อนกลับไปกระบะนิดนึง ยังไรอยู่ครบนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือดูดีนะครับอยู่นะครับส่วนแม่แรงอยู่ใต้เบาะคนนั่งหน้านะครับ รถกระบะแคบจะนั่งได้แค่สามคนนะเขาอนุโลมให้จริงๆเขาก็ไม่ให้นั่งกระบะท้ายแล้ว กระบะแคบก็จะไม่ให้นั่งด้วยแต่เขาอนุโลมให้นั่งได้ไม่เกินสามคน ก็ยังปวดหัวอยู่ <laughs> ชีวิตนะอ้าวใครมีกระบะแคบมาเทิร์นรถเก๋งก็ได้นะฮะถ้ามีเกียร์ธรรมดาลองมาขับออโต้ดูนะครับรับรองที่จะชอบนะครับ ออโต้ไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะบางคันมีบวกลบ นะครับเหมือนเกียร์ธรรมดาขับได้สนุกนะฮะ Toyota Vios ใช้งานดีใช้ถึกใช้ทนด้วยขับสบายนี่แผ่นกันความร้อนสวยงาม นี่ไม่ขาดไม่ลุ่ยไม่เยิน Toyota ของแท้ นี่ ตัวน็อตสวยมาก เสียงลมมันเข้ายังไงต้องขออภัยนะพี่นะนี่ เนี่ยวันเสาร์ที่นี้มาได้เลยนะครับแต่ถ้าใครสะดวกมาก่อนก็มาดูก่อนได้นะครับ ถ้าใครจะเซ็นไฟแนนซ์รบกวน เช็คเครดิตนิดนึงนะครับตรวจสอบเครดิตก่อนนะครับก่อนเดินทางเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเช่นบางคน อาจจะติดเครดิตออกไม่ได้ครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะพี่เนาะ ของพี่จะได้ไม่เสียเวลาเดินทางเสียค่าใช้จ่ายนะครับจะได้รู้ผลก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครเครดิตดี เตรียมเอกสารมาด้วยนะครับก็จะยิ่งดีนะครับ ถ้าคุยกันก่อนเนี่ยเราจะได้ดีลไฟแนนซ์ไว้ให้นะครับเพราะว่าพี่มาดูรถถูกใจก็จะได้เซ็นเลยไม่ต้องนั่งรอนานนะครับ แต่ถ้ามาแบบไม่ได้นัดเนี่ยแล้วจะเซ็นเนี่ย ต้องดูไฟแนนซ์นะครับดูคิวงานเขาด้วยนะฮะ อ่าว่าเขาว่างเซ็นไหมนะครับ ต้องมีการนัดล่วงหน้านะฮะ หรือบางทีใครจะมานะครับทางพี่แอนพี่แบงค์เขาอาจจะติดธุระอยู่ข้างนอกนะครับ อาจจะไม่มีใครอยู่บางคนมาเดินทางไกลเนี่ยมาดูรถจะซื้อเงินสดก็จะได้รับรถเลยนะครับผมไม่อยากให้พี่นั่งรอนะครับ อ่าดูปุ๊บจบปั๊บนะรับรถพร้อมเล่มได้เลยอะไรเงี้ย นะครับก็จะได้ดีนะครับ อ่า โอเคนะครับ happy แต่ถ้านั่งรอมันเหงาไง <laughs> พี่จะเหงานะ บางทีต้องให้ไปนวดก่อนอะไรเงี้ย <laughs> นวดรอครับ นี่พูดแซวกันนะขำๆอ่ะสวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านดูดีเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ นะครับ เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ เลย รถประวัติดีไม่เคยชน เป็นรถมือเดียวนะครับ สวยๆเลย นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ใครสนใจยังไงก็รบกวนโทรได้เลยนะครับ ไม่มีไลน์ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ ผมจะหลุดไปโสมตลอดเลย โสม Minor Change นะครับ บ้านเป็นติดลาวนี่มันก็ว่ายากนะ <laughs> พูดภาษาไทยบางคำเนี่ยมันควบกล้ำอะไรเงี้ย อ่ะไปดูภายในกันดีกว่า เขาหุ้มอย่างดีเลยนะ หุ้มยันแผงประตูนะครับ เป็น soft touch ถ้าไม่หุ้มก็เป็นพลาสติกล้วนๆนะฮะ นี่ สีอักษรอะไรอยู่ครบสวยงามนะฮะ นี่ ไม่ถลอกเลยนะครับ นี่ ไฟตัดหมอกกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ มีที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะครับ ก็กดมา นี่นะฮะ สภาพดีมากนะครับ แจ่มมากผมบอกเลย สวยมาก อาจจะเห็นแบบความชัดเลยแหละนะครับ คือมันสภาพดีนะ พี่มาเห็นของจริงเนี่ย รับรอง รับรองเลยนะครับ กระจกทำงานได้ดีนะครับ สมบูรณ์ คืออย่างกับ Fortuner เลยนะครับ กุญแจนี่ นี่ นี่ เจรีโมทนะครับ ทำมาอย่างดีเลย นี่ฮะ อ่า ลูกค้าเดิมนี่คือชอบความสวยงามนะครับ มันพับได้มั้งเนี่ย กดก่อน อ้าว พับได้นะครับ กดจากตรงนี้ลงได้เลยนะฮะ นี่ เป็นกุญแจรีโมทนะ ถ้าใส่ปุ่มพุชสตาร์ทนี่คือสุดยอดเลยนะ ก็ไปแต่งเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวนี้ทำได้หมดเลยนะฮะ นี่ฮะ กุญแจพับ สวยงามนะครับ สอง ไฟโชว์ สาม ติดแล้วนะครับ นี่ รอบเครื่องยนต์นิ่งด้วยนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งมากนี่ คือสวยอะสภาพคือแจ่มมากนะครับ เดี๋ยวผมขอเบาแอร์ก่อน นี่ฮะ รอบเครื่องยนต์นิ่งมาก ตัวแรงเลยนะฮะ ตัวนี้นี่เป็นไง นะฮะ แอคคอร์ดไปโอนเล่มแล้วเด้อ ซื้อเงินสดจบเลยนะครับ <laughs> ใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกกันยังไงแจ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่แอนจัดให้นะครับ อยู่เชียงรายเชียงใหม่พิษณุโลกอุบลอุดรขอนแก่น จัดมานะครับ เดี๋ยวผมมาให้พี่แอนจัดให้นะครับ ซื้อเงินสดดูแล้วโอเค ติดตามมานานแล้วไว้วางใจโอนเงินปุ๊บไปโอนเล่มให้ปั๊บเลยจบเลยนะครับพร้อมส่งรถให้เลยทันทีนะครับ แบบ สี่จี เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับทางพี่แอนเลยจะให้ขึ้นรถไปหรือว่าขับไปส่งนะครับ ก็ ก็ลองคุยดูนะครับ ส่วนตัวผมเดี๋ยวบริการให้เต็มที่นะครับ นี่สวยมากพี่เอ้ย เนี่ย คือไม่โหดูไม่โทรมไม่เก่าด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยสีอะไรเนี่ยเขาดูแจ่มดูสวยนะครับ เดี๋ยวว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยพี่เอ้ย เนี่ยผมให้ดู สภาพคือดูดีมาก นะ ไม่ต้องเชื่อผมดูแล้วพิจารณาเอา <laughs> เดี๋ยวว่าโม้นะครับ เออ ให้พี่ดูเนี่ยสีอักษรอ่ะขออนุญาตปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวเสียงของแอร์มันเข้า เนี่ยพี่ดู พูดไปเดี๋ยวก็ว่าผมโม้อีกเนาะ <laughs> เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมซูมชัดๆให้เนี่ย คือสวยมากนะครับ ไม่มีรอยไม่มีถลอกอะไรเลย นะรถมือเดียวสวยๆเลยเนี่ย เนี่ย สวยจัด เนี่ย นี่พี่ดู สิบล้อวิ่งผ่านนะมันสั่นเนี่ย <laughs> ร้านจะติดถนน นี่กดปุ๊บมาปั๊บ เอ็ม พี สาม พร้อม ลำโพงสี่ตัวนะครับ นี่ ปรับเบสหน่อย ผมฟังผมรู้เลย นี่เพราะเยอะ เออ ติดแล้วก็ติดลิขสิทธิ์ช่างมันให้ฟังเพลงไปก่อน ห่อหมกไอ้หวกนะ <laughs> เนี่ยเป็นไง โอ้โห แจ่ม นี่พี่ดูจอยังสวยนะ บางคันนี่จอแบบไม่สว่างไม่ค่อยติดนะ แต่คันนี้สวยเวอร์นะครับ สวยแจ่ม นี่เป็นไงฮะ สวยไหม แอร์เย็นครับ ไม่ต้องพูดถึงนะ เนี่ยปุ่มเสียงสอนอะไรก็อยู่ครบนะครับ ของผมเจนสามมันก็เป็นอย่างนี้แต่มันเรียงกัน <laughs> มันจะเรียงเป็นแถวแนวนอน นะฮะ นี่นะฮะ คล้ายๆกันแหละนะครับ อ่า สวยสวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก มาเห็นแล้วพี่เอ้ย ชอบแน่นอน ให้ฟังเพลงไปด้วย เพลงเพราะดี นี่ หัวเกียร์ยังสวยมาก ไม่ทะลองเลย เขา เออ นี่ เออ เว้ยสุดยอดแท้ เออ ได้ยินเพลงไหม โอ้ย เสียงดี เสียงดีนะ เออ เออ สุดยอด เออ เออ ฟังไปด้วย โอ้โห สุดยอด มาฟัง เอฟ เอ็ม บ้าง นี่ เอฟ เอ็ม ก็ได้นะ เป็นไงฮะ กดปุ๊บมาปั๊บ กดปุ๊บมาปั๊บ นี่ นี่ สแกนเจอแทบทุกคลื่น นี่
Could use the occasion to launch attacks.
โอเค จบ <laughs> จบ เอาเพลงฟังไปด้วยนะ ซีดี แจ่มมากพี่ดู โอ้โห แจ่มมากนะฮะ เอาขอเปิดแอร์หน่อย โอ้โห นี่สภาพคือว้าวอะ คือผมไม่เคย มันอย่าอย่าว่างูเลย มันแจ่มเท่าที่ผมรีวิวมาแล้วนะ โอ้โห สวยมากอะ อันนี้เจนสองนะ คือสวยมาก พี่ดู โอ้ยเขาดูแลรถกันยังไงเนี่ยทำไมรถผมมันก็ไม่ได้อย่างนี้เลย แต่ตรงนี้เหมือนกันหมดเลยนะ นี่ ใส่ของอย่างดีนะครับ ไฟเพดานติดนะฮะ ข้างบนก็สวยไปอีกนะฮะ เออเขารักรถจริงๆนะ ดูแลอย่างดีเลยเนาะ รถเราไม่ได้ครึ่งเขาเลยอะ <laughs> หุ้มหนะหุ้มอะไรอย่างดีเลยเนี่ย ไฟติดหมดนะครับ เนี่ยดูดีดูใหม่นะฮะโอ้มีกระจกสองหน้าด้วยตายแล้ว ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้ว ยิ่งว่าวก็ยิ่งเดี๋ยวว่าโม้กันไปอีก <laughs> สรุปเลยแล้วกันนะฮะ ตามนี้นะฮะ รถมือเดียวสวยๆเลยนะครับ สีขาวสวยมากแต่งแบบสไตล์ TRD Sportivo นะฮะ ต้องมาดูของจริง รับรอง ผมรับรองเลยพี่ชอบอะนะ <laughs> ยิ่งพูดเดี๋ยวยิ่งโม้ <laughs> ปกติยิ่งโม้อยู่แล้วด้วย อ่ะ ตามนี้นะฮะ สรุปเลย ตัวนี้คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E เกียร์ออโต้สีขาวสวยๆเลยนะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะฮะ รถเป็นรถมือเดียวปกติไม่เคยชนนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มไปเลย เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ตกค่างวดอยู่ ห้าพันห้าร้อยสิบ บาทนะครับ สนใจยังไงก็รบกวนโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด เก้าโมงจนถึงสองทุ่มโทรมาได้เลยนะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง เสาร์อาทิตย์นี้ว่างผ่านมาลองแวะเข้ามาดูรถได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ วีออสมีสามคันนะ มาเลือกเอา อีกสองคันหรือจะไปยาริสก็ได้ สวยหมดนะ confirm นะครับ อ่ะ มีรถคันเก่าเทิร์นได้นะครับ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะ หนึ่งแสนสองหมื่น คนละ ก็จะมีคลิป rerun อย่างที่ผมบอกไปรถคันไหนที่อยู่มาสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์ผมก็จะวน loop ขึ้นมาให้ใหม่นะครับ ส่วนใครที่ดูเคยดูแล้วเลื่อนผ่านได้เลยนะฮะ ใครที่เคยดูแล้วเลื่อนผ่านได้เลย อ่า ตัวผมจะวนให้ใหม่นะสำหรับใครที่ยังไม่เห็นยังไม่เคยกดติดตามมันก็จะเด้งจะแจ้งนะ จะขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่กุญแจสวยมากแน่นๆเลย โอ้โห อย่างกับ Fortuner นะครับเนี่ยกุญแจ Fortuner จะชัด <laughs> ทำดีมากอะนะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไว้มารีวิวรถเข้าใหม่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไปแล้วฮะ ขอให้มีความสุขทุกๆวันครับผม สวัสดีครับ